ใช่ป่ะ
ไม่ใช่งั้น เดี๋ยวหาเบอร์สิบกัน
สองเหรอ
อ่าสิบเอ็ด เบอร์สิบพี่เบอร์สิบ น่าจะเบอร์สิบ เบอร์สิบเดี๋ยวต้องใช้ข้อต่อเลขอีกเบอร์สิบ งานเข้าราคาต่อยาวไม่มี
นะ
อืม เบอร์สิบเบอร์สิบ
เดี๋ยว
เบอร์สิบ มีขาต่อยาวก็ดีหน่อย ใช้ตัวสั้นขันก่อนนะ
ใส่ควงก็ได้
ขันกันค่อยนั่น เกียร์ปล่อยได้ไหม
ขันไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็อย่างนี้
ตึงก่อนแล้วค่อยบล็อกขันที พวกแก๊สขันนี้มันแคบแล้วพี่ใช้ ธรรมดาขันออกนะหรือบล็อก
บล็อก ยืมเขา
อืม
กว่าจะถอดได้เหงื่อแตกเลย แก ไอ้สี่ตัวนี้
เรื่องปกติพี่
กูได้จำเลยนี่คือคานนั่น นั่นคือมอเตอร์
เดี๋ยวบล็อกดำยาวๆสบายเลย
บล็อกเบอร์สิบปกติไม่ว่าขันมอไซค์อยู่แล้ว บล็อกละทีอ่ะ
ขันยากเลยนะครับ กี่นาทีแล้ว
แล้ว
เราตัดเริ่มใหม่แล้ว
มีขาได้ก็ก็ได้มาช่วงขัน
ปิดก่อน เสร็จแล้วนะครับ หมดแรง ฝาหลังที่จะปล่อยอยู่ไหม
นะ
ฝาหลังกับที่กันหนูเนี่ย
นี่ไง ฝาเหล็กแก้วอะไอ้ตัวเนี้ย
อ่าฝาเหล็กอะ
ตัวนี้นี่นี่นี่ น็อตอยู่แถวนู้นเนี่ยที่ให้ไป
เข้าฝาแล้วนะครับ
มีน็อตอะไรฮะ
ไม่มีพี่พี่เอาไว้ไหน
นี่ไง นี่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 
เอามาเลยพี่จะได้ขันง่าย
ฝาตัวไหนวะเนี่ย โอ้โห เฮ้ยใช้นี่ใช้นี่เปล่าวะ
ๆอืม อืมใช่ใช่เก่าๆพี่ใช่
แล้ว พลาสติกมันต้องขันป่ะหรือว่ามันเหน็บ
ไม่ต้องไม่ต้อง
มันมันกันหนูได้จริงเหรอวะ
กัน กันได้ได้ได้พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเสียบด้านหน้าพี่ ไม่ใช่ไม่ใช่เสียบด้านหน้าเขา
อ๋อเสียบถ่านเหรอ
ครับ
เออมันสไลด์เข้า
เดี๋ยวเอานี่ขึ้นกัน
เจอน็อตอีกตัวนึงน็อตอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้
กวดตรงนั้นดิ ได้เหรอ เอ่อพอทน
มาทน ใส่เท่าที่มี อ่ะยกตั้งพี่
โอเค ล้างระดับ
อ่ะ แล้วก็ใส่ที่กันหนูนะครับกันหนูเสียบด้านหน้านะมาไหม อ่ะเดี๋ยวดูให้เห็นชัดๆนะครับ กันหนูเสียบเข้าเบ้าเนี่ยฮะ ครับ จะล็อกเองนะครับ อ่ะเปิดที่พี่
นะ
เปิดประตูพี่ยกเข้าที่ ต้องลองเทสน้ำเข้านะ ว่าซักได้ไหม ปั่นแห้งแล้วไม่มีปัญหาแล้ว เวลาซักอ่ะดูกัน
อืม เหยียบ มือใกล้อ่ะ
อ่ะ พี่ต้องยกขึ้นเลื่อนเลื่อนให้ใส่สาย อ่ะสวม อ่ะใส่น้ำทิ้งกัน ถ่ายใกล้ๆถ่ายใกล้ ใส่สายน้ำทิ้งนะ ถ่ายให้เห็นสาย อ่ะสวมสายน้ำทิ้งเข้านะครับ เห็นไหมพี่เห็นไหม แล้วใส่สายน้ำดีนะครับ ใส่เข้าซีลินอยวาล์วนะครับ จบหลักสูตรแล้วกันเนี้ยซ่อมเครื่องซักผ้า รอบหน้าลุยเองแล้ว
รอบหน้าพังหนักอย่างนี้เลย นี่แหละพอตัวเดียวเป็นเลือดเลย
<laughs> นี่ อ่ะอ่ะยกคนละฝั่งพี่
หนึ่งสองสาม
เรื่อยๆ ได้ไหม เดี๋ยวมันเครื่องถังเสียก็มีนะพี่
นะ
สั่นเยอะ ถังมันแตกอะไรเงี้ย ได้ไหม
ศูนย์ศูนย์มันเสียฮะ
อืมสวยๆอ่ะ
เสียศูนย์จากอะไรวะส่วนมากที่สั่นๆเนี่ย
อ๋อก็ตัว ข้างในมันแตกเองไง ถังมันแตกก็มี อ่ะเสร็จไป
ตั้งระดับปะวะ
เหรียญที่ไหน หยอดเหรียญ รอซักแล้ว เปิดน้ำแล้วเนาะ
เปิดแล้ว
โอเค
อยู่ที่ไหนวะ
เทสกัน เครื่องหยอดเหรียญในตัว มามาใกล้ๆ โอเค ดูกันน้ำเข้าไหมนะ โอเค น้ำเข้าปกติรอ รอเขาตัดน้ำก่อน อ่ะ
อืมเดี๋ยวกลับไป
ประกอบ ประกอบล็อกเหรียญท่าน
เอา
ไม่เก็บเหรียญกลับบ้านเหรอ
ไม่อยากเก็บ
<laughs>
เก็บเก็บ
เดี๋ยวให้ผ้าแห้งเช็ดพี่ใจเย็น
ไม่มีเวลาให้
ผ้าแห้งมาเช็ด
เฮ้ยใต้บันไดมีเหรอผมไม่
เออผ้าแห้งมาเช็ดพี่มันไม่ออกนะเปียกน้ำ หยุดรอกัน ครับลอง ซักหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ รู้สึกหางจะมีดังอยู่นะครับ มานี่นะพี่ มาพี่ถ่ายมาหน่อย แมวขอจบแนวทางการตรวจเช็คซ่อมเครื่องซักผ้า LG นะครับในการเปลี่ยนชุดเกียร์นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์แก่ประชาชนทั่วไปและช่างเก่าใหม่ในการเปลี่ยนลูกค้านะครับสวัสดีครับ เอาละพี่